ลงมาไงขยับลงไหม ขยับลงต่ำเลย นี่ครับอ่าวันนี้เรามาส่งท้ายปีกันนะครับ
อืม
อันนี้วิสกี้นะครับการกินวิสกี้ถูกต้อง
ลีลีลี ลีเจนซี่
รีเจนซี่ เมืองน่าน วิสกี้กินถูกต้องต้อง
วิสกี้โมโค
ทำปากเยอะๆไว้นะครับทำปากเยอะๆไว้
อืม
<laughs> ยกแก้วทำปากเยอะๆไว้
วิธีกินนี่ อย่าลืมคา อืมการเลี้ยงผีเสียง
สุดท้ายต้องขาใส่ขาทั้งนั้น บัดปากอะ
เนี่ยยกนะหัวนี่มาลุก
ส้มตำไหมครับ
ครับครับวันนี้ลาฟ้านะครับ เออ
อืม จะมาไหม
มอกา
หาจำไหม
เดี๋ยวมาลุก
เอ๊ะ คนกับงามต่ำกับล้ำเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยว
แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้ไงยกนี่บอกแพ้หรอก
ฮะ
รู้จัก
ได้กิน
หายไหม
อืม
มื้อนี้ครับไก่ใต้น้ำ
รับแล้ว
ไก่ใต้น้ำได้กินได้กินไปก่อน
อันนี้รัดได้ก็รัดออกเลย
ตอนนี้ซ้ำหลับไก่
อ๋อนั่นเลี้ยงผีเขียงแล้วบ่แห้งเงา
อืมนะไข่น้ำนะ
เครื่องลาบ ครบอันนี้
จับแรงครับ
ครบไหมดอก
ทิ้งลาบทิ้งลาบทิ้งลาบให้มันเลี้ยง
เดี๋ยวตำแข้งก่อนนะตำแข้ง
ครบ
มาแขวนครับมาแขวน ไก่อันใส่พันนักหน่อยได้ดี
แต่
ขมิ้นครับใส่เลยแม่งหัวหนึ่ง อืมอย่างนี้
นั่งเครื่องเทศมีก็นั่ง
ขมิ้นหนึ่งหัวครับ
ชื่อว่านั่นยังไม่ได้
เวลาตำครับมือป้องหน่อยจะไม่ใช่ตา
อืมเดี๋ยวจะเล่นละ ไปซื้อเครื่องเทศมาให้สองห่อไป ซื้อเครื่องเทศสองห่อ
ไอ้คิวอยู่ป่ะ
นี่ลาบจีเลย
มีมี
มีมีลาบจี
บ่มีแต่หาเปิดบ่ขี้เนี่ย
เอาหลักเขาชี้ใส่กับปะแบบนี้ก็ได้ไหม ใส่เกลือครับใส่ขมิ้นเข้าไปโขลกให้ละเอียด
แต่ใครกำลังซอย
จะใครกำลังซอย เอาพริกก่อนอืม พริกหนึ่งกำครับ พริกก่อน
เผ็ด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 
เอาเพชรส้มเปรี้ยว
นี่เลย ใส่หมดเลย
เนี่ยกำนะ
ก็พอไก่ครับอันนี้ก็เออ
ก้าวนะครับพี่น้องอืม
ใช่นะใช่นะ อืม
เออก้าว มาเผ็ดมาจางกันเติมเอาอีก เนี่ยครับลาบไก่เออ
คนเนี้ย
ลาบมาแล้วเนี่ย
คนเนี้ยจะเหลือสามมีสามคนนะ
อืม
คนกินเดี๋ยวเป็นสิบ
เมาแล้วไอ้พวกนั้นเมาแล้ว
ไม่กินให้หลับไก่นะ
เนาะ
ยังขนาดเป็นจ่ามันก็
อืม
อันเดียวหน่อย
ใจก็
แกะกระเทียมครับกระเทียมใส่กระเทียม
หอมแดง
เทียมหอมแดง
หอมแดงหอมแดง
อืมที่เกี่ยวหอมมาแค่
บ้านผมเขาเรียกหอมบัว
พริกเขียว
ใจ พูด ตั้งเหนือ
โอ้ย
มือยีตั้งเหนือ
หอมขาวหอมแดงครับ
มันได้เนี่ยบนน่ะ
เนี่ยตะปื้นผู้เนี่ย
พวกนี้
แม่บอกใต้น้ำใต้ช็อก
เนี่ยการจะจีมันพอนี่ใต้น้ำใต้น้ำมันล้ำที่ได้น่ะ เขาเนี่ยจ้างเราแข่งข้วยน่ะ
มันกับปั่นแกงขั้วนั่นนะเดี๋ยวจะใส่ฟี่แหมล้ำแล้วนะเดี๋ยว
เนี่ย
ใช้ผักหวาน
พี่ พี่ครับพี่น้อง
อ่าอ่า
อืม
เดี๋ยว
เนี่ยประวัติ
ผักหวานเดี๋ยวใส่ผักหวานกัน
อืม
มีเม็ดเงาะ
เนี่ยแบบนี้
อืมมีจีมันก็อันน่ะถามเนี่ย
นี่ใส่กี่หัวกี่จะใคร
เม็ดเบาเอาจีมัน
สองสองหัวเอง ล้ำกันกินมาล้ำกินครับพี่น้อง
เดี๋ยวนึ่งเข้าอีกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแล้ว
โอ้มือต่ำมาผมครับตอนนี้
เออ
ล้ำบ่ล้ำกับยูเตียเนี่ยผมว่านะ
ผมว่า
ไก่และน้ำครับนี่ กับปั่นต้มเหล้าเทียนนะง่าย
ครับมีลาบนี่จะลาบ
นี่ลาบ
เอาจีปีกำมา
ขอบๆนะ เดี๋ยวขอบๆ
เอาหนันจุกเอาให้กำ
ไอ้กินมาหมดทางแล้วลงเอานี่เอานี่เอานี่
ฮะ
อันนี้ล้ำกว่านี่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 ล้ำกว่า
เอออันนี้ทำไป อ่าหนันจุกหนันจุกเออ
ว่าค่อย
พอแล้ว
มาได้มาได้มาได้
เออ ฮะ มาเล่นกันไม่ได้เด้อ
จะไปให้นาย
เออ
สรุปแล้วเอาไก่ลงก่อน
ไก่ลงแล้วครับพี่น้อง
ไก่ลงนะครับ
อ้าว บอกคนแก่กัน
เอาเขียงใส่ในเลยตัวกันนะ
ป้า
ท่านดังไฟมั้ย
ลงเมาอี้ปอก่อน
เออขวาขวาขวา
ท่านนี่ ท่านดังไฟ
ปอก่อน
ทำไรทำไร
อีกหน่อยเนาะ นะครับเชฟมือทองครับ
เออ เนี่ยขวา
อืม
เออได้ทานนะ
นี่ครับ
เจ้าทานมันเนาะ
แล้วก็
เตาทานเตาทานบ้านนอก
เออ
แล้วก็เอาเครื่องก่อน
แล้วเดี๋ยวเอาเขียงใส่เดี๋ยวก้นคุกคุก
ลงไป
อืม
บอกมาแล้วถึงดูบุรีอ่ะ
ใส่ครับลงหม้อเลยเขียงใส่
เสร็จแล้วก็คนเนาะ
คนครับ
ป้าก็ไม่ดีนะครับด้ามมันจะหัก อันนี้คือผักหวานบ้าน
นี่ผักหวานบ้านครับ
ครับใส่ผักหวานไปเห็นน้อยเพิ่มรสชาตินะครับ
อืมอืม
ครับ
มันจะลำลำใส่ตึงห่างหน่อยตึงจริงเนาะ
เออใส่ตึงกี่ ใส่ตึงเข็ดกาบหุ่นกาบหุ่นเดี๋ยว
ใส่ใส่เข้าไป
อันนี้คือนี่
อืมเอ๊ะ
อันนี้คือนี่
อะไรอย่างนั่นคืออย่างวิกกี้บุมโค
อ่า
ใส่ทั้งกิ่งเลยครับ
อ่า โอเคนะครับ
เออ โอเค
ใส่ผักหวานบ้านไปแล้ว
อืม
ครับ
แม่จะไป
โอเคครับพร้อม
โอเคพร้อมเตาพร้อมยัง เตาทานพร้อมยัง
ชูรสสูใส่นี้
บ่
จะไปเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวแน่
นี่ก็
พักผงนัว อันนี้ก่อนที่เราจะมาทำอันนี้กันนะครับ ไก่ใต้น้ำ ดับแหลกต้องนี่
ตัวแก้ห่อนเลย
จุดไฟครับวิธีการจุดไฟ
จะมาหุ้งกับชิง
มันจะติดปะนะ
อืม เวลาจุดเตาผ่านเตาฟืนนะครับนี่ต้องเอากากไม้ลง
โอเค
อืม สมัยเก่าแต่เนาะ แก๊สมีบ่ใจนะ อันมันบ่คาดสิครับใจแก๊สบ่ได้
เอาแบบนี้นะง่ายดี
ไก่ใต้น้ำห้ามใจแก๊สครับบ่ล้ำ
ครับ
มันบ่เปื่อย
พักก็เสียพักอย่างห้อง
ไก่เหนียวขนาดไหน
อืม
อืม
เสียหน้าไม่อ่องเนาะเดี๋ยว
บ่ไปใส่นักน้ำเดี๋ยวนึงออก
มา
นี่ล่ะ
นี่ก็เหลวครับ เหลวรวดรวดเลยครับ
อืม มาครับมาครับ ไก่เราเดินทางมาครับตอนนี้
น้องโอ้นะครับนะครับ
โอ้โห ฮะ
อ่า
นี่ครับ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
เยอะน้ำสักปากบ่
เนาะ
ปากก็พอละสักน้ำเออ
ไทยพูดพอแล้วรู้มาไทย
น้ำปากวะ
นี่
น้ำปากวะ
นี่ก็น้ำแล้วอ่ะ
อืมน้ำยัง
โอ้ย
ใส่เหล้าผมเนี่ย
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
ไปบ่ต้องใส่นักใส่นักเดี๋ยวมันขึ้นพอพอ
พูดนะ
เดี๋ยวมันดึงออกน้ำไก่มันออกเดี๋ยวมัน
เสียหน้าพอคุกคิก
เออคุกคิกไก่ใต้น้ำต้องพอคุกคิก สามลักนี่คั่วหม้อก็ได้ แต่มันบ่เหนียวครับแต่มันเหนียวไก่เหนียว
เจ๊ล่ะ เจ๊เราก็ตั้งเลยครับ
ติดแล้วครับ
นี่
โอเคเลย
โอเคแล้วครับ
ใส่เลยครับ
นั่น
เยี่ยมเลย
หนุ่มบันดอน
อืม
หนุ่มน้ำมนต์คนบันดอนครับ
สวัสดีครับ
นี่หนุ่มน้ำมนต์คนบันดอนทั้งนั้น
เนี่ย เออ
หนุ่มน้ำมนต์คนนั้นดอน
เอาน้ำใส่ก่อน
นะพอแล้วเดี๋ยวก้นกะ
คนกันเนาะ
คว่ำให้มันหน่อยกัน
เย็นๆเนาะ
เออ อืม
คั่วฮะว่าแกคั่วคักๆเออ
เดี๋ยวกาต้นหอมผักชีเนาะต้นหอมเนี่ยหอมผักชี
แกแค่น้ำสู นี่
อืม ใส่นี่ฮะ
เห็นจ่อใช่ไหม
บ่ใส่อะ
เออไปจ่อยกันว่าเออ
ถ้าใส่จันจ่อแกงคั่วกะ ถ้าใส่จันจ่อเป็นแกงคั่วกะ
เดี๋ยว
ลองทอดหน่อยก็ลองขึ้นกัน ขึ้นแล้วก็ไอ้มันขึ้นหนักๆครับ วางเลยตรงนี้กระทะใต้น้ำ โอ้กระทะเนาะ น้ำห่อนจ้าดิ <laughs> นี่ห่อนเร็ว
อันนี้บึดกับอันนี้
ขอน้ำใส่บนดีกว่า
เออบึดกับมดกันนี่เออ
ฮะขอน้ำใส่บนดีกว่า
น้อยแล้วมันก็ได้ น้ำใส่บนนะกะ
อืม
เดี๋ยวมันกะ อ้องปั่นมันน้อยไปก่อนเดี๋ยว มันน้อยกะ
พอดีแล้ว
พอดี เส้นน้ำแล้ว
ใส่หลายน้ำเว้ยเปลี่ยนน้ำมันหน่อย
เส้นน้ำมันแล้ว
เอาเลยอ่ะ ปิดเลย มาใช้แล้วน้ำเดี๋ยวมันขึ้นออกน้ำไก่ดึงออก
อ้าวเขา
อืมถอกน้ำใส่ น้ำกินกันเลยนะ มันก็
กินกาเปิดไหมวะ
เอามาใส่อย่างน้ำกิน
นี่
เต็มเลย
เต็มมันอ่ะ
สุดยอดเลยเนี่ยนะ
เต็มเลย
เป็นการเปลี่ยน
เออ นี่ครับ
นี่ครับ ใต้น้ำครับสุดยอดครับ
รอจนน้ำข้างบนมันห้อนนะถ้าน้ำบนมันห้อนเมื่อไรครับเปลี่ยนน้ำเมื่อนั้น ประมาณสักเจ็ดแปดน้ำนะ ถ้าเป็นคนนี่ก่อนเอ๊ะแม่
เป็นคนละออนเลย
<laughs>
ขาสั้นฟ้าเหลียง
ลองมาทำดูครับลองทำดู เราชมกันต่อนะครับ ต่อไปครับพี่น้องนี่ลาบไก่ก็ต้องมีเปียกไหม เปียกไหม มีอยู่สามอย่างครับ เปียกไม้แดง เปียกปลาลาดแล้วก็เปียกลำไยครับนี่
นี่วะนี่
อืม
โอ้โอ้ขายแน่โอ้เดี๋ยวทำนี่ทางกัน
นั่นแหละ
กำเฮ็ดนะ กำเฮ็ด
รู้แล้วเดี๋ยววางจ้า
อี
<laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวเปียกแดงๆ
อืมเก่งแรงๆนะ ไปกำนี้
นี่สูตรเปียกไหมครับ
ยิ้มแม่ค่ะ จอกยิ้มติ๊ก
กำกำกำ กำ
ลงไปไงขยับลงไหม ขยับลงต่ำเลย
ได้ไรอ่ะทำอ่ะ สามเที่ย
พอแล้ว มา มานะ ใช่
นี่ครับ อืม เปียกลำไยใส่ลาบไก่ <laughs> หลังจากนั้นครับนี่เปลือกลำไยที่เรามา ลาบสูงชิ้นเลยครับ
ลาบครับ
เสร็จแล้วก็บีบน้ำออก เนี่ยสิ่งที่เขาต้องเตรียมครับ กระเทียมเจียวเนาะหอมแดงเจียวนี่มีป่ะหอมแดงเจียวเนาะกระเทียมเจียว
ฮะใส่ฮะละสูตรเลยฮะละ
แล้วก็ จะไคร้ครับนี่ หรือตะไคร้นั่นแหละเจียวครับ เจียวไว้นะครับเตรียมรอ รอ อันนี้ก็จะเป็นหนังไก่ครับ นี่หนังไก่ ถ้าคนใดใครได้ นักน้อยกับซื้อไส้หมูมาทอดเนาะ ศูนย์มาศูนย์
ลาบ ลาบไก่
นี่ครับน้ำแหลก น้ำแหลกผ่านไป ต่อด้วยน้ำสองครับ ระวังร้อนนะพี่น้อง โอ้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 เดี๋ยวไล่ได้มากินนะน้ำ วิสกี้ครับสาธิตการกินเหล้าให้ถูกวิธีเอ้ยไม่ใช่สาธิตการดื่มวิสกี้ให้ถูกวิธีหน่อยฮะ
ทีนี้วิธีการกินคือต้องยกแบบนี้นะ
เออ อ่า
นะครับ ยกแบบนี้ กินเหมือนเกาหลี
<laughs> คนเลี้ยวอ่ะ
ข้าบอกข้า
บอกมีคาเนี่ยบ่ถูกแล้วพิษแล้วพิษชุดแล้ว
กิน
อืมครับบอบอกครับละ
กินเหล้าบ้านเฮามันต้องมีค่า
เออ ต่อไปครับตำเคียงครับเดี๋ยวใส่มะแขวนกัน
เออซ้ำมักแฟน
มาเรียกแก มะแขวนครับมะแขวนใช่นักอ่ะ
อืมแล้วแต่จะมัก ฮะมาละ
อืมเนี่ยครับมะแขวน หรือว่า
เชียงเทศมึงเนี่ย
มะแก่นแตก นะครับไปที่ห้องมะแก่นแตก
อืม
เทศเครื่องเทศเมืองเหนือ
อืมที่มันบ่มีเลือดไก่เนาะ
ปกติ
อืม
ไก่ต้องปาดคอครับเอาเลือด
อันนี้ของฟรี
อันนี้ อันนี้ไก่จักหยากหน่อย
อืม นี่ไงนี่
ไป อ๋อ โอเค
อืม เติมแดงครับ
เพิ่มสีสันเนาะครับเนาะ
นี่เราใส่ใส่หอมแดงด้วยเอ๊ะ
เออไม่เป็นไร จีได้กินมันลูกนะเจียวก็
หอมแดงครับใส่หอมแดงหอมขาวมะแขวน ใส่เกี๊ยว
เจียวไปด้วย
ใส่เกี๊ยวอะไรเยอะไหม
ก็ใส่ใส่น้อยอย่าด้วยเค็มเดี๋ยวเค็มอย่าเยอะอย่าเยอะ
เจียวเมาลำน่ะ เมาตะกอกนะครับ
หมอตะกอกตะกอกตะกอกเนี่ยตะกอก
<laughs>
<laughs> หมอตะกอก หมอจะเริ่มเริ่มเดี๋ยวเติมทีหลัง ต่อไป พริกป่นนี่
อ่ะ พี่ปนอยู่ไหน
พริกป่นมะแขวนมะแขวนนะ
ใส่ทีหลังไอ้พริกป่นใส่เลย
ไปเลย
พริกป่นหนึ่งช้อน
อืม มาละมาละ
นี่นะครับขั้นตอนสำคัญครับ
กินขี้มือกันพ่องวัวเป็นยังครับ
คือต้องมีขี้มือไว้ครับสม <laughs> ลาบเสร็จแล้วครับบีบน้ำออกครับ อืม
บีบน้ำไก่ไป
บีบครับปั้นน้ำออกครับปั้นลำเลียดออก น้ำไก่
ว่าอันนี้มือผมล้างแล้วเนอะ
เออ
ใส่ชั้นในตัวเองไอ้เหี้ย
<laughs> กว่าได้กินนะหลับได้เตียงนี่นะ แรงไอ้มันแล้วเดียว อันของกินล้ำมันวะ คนเนี้ยสองสามคนนะ
ของเมืองเหนือกินเงียบๆครับ
อืม
นิ่งๆ เฉยๆ นี่แหละ ของเมืองเหนือ
ครับ มา สามเป็นสี่
เสียงควาบ ความหอม เขียว
จากนั้นก็เอาเคียงไปคั่วครับ
อืม เดี๋ยวก่อนมากิน
นั่งดูหน้า
แบ่งครัวครับ แบ่งครัวหนึ่งส่วน
ครับ เอาแบบนี้มันเนี่ยมีแผนเนี่ยจ้างครับผม
หนึ่งส่วนสาม
เออ
หลังจากนั้นใส่หลับดิบเลยครับ
เดี๋ยวเกี่ยวรุ่นสม
ทิ้งเตรียมตัวเข้าครัวมันด้วยมัน
ฮะ เข้าครัวเจ้าเนาะ
ครัวไหนเข้าครัว
สุกแล้ว
สักสองน้ำนะ
เดี๋ยวก่อนมันบุเปยไปไหน
อืมมันบอกเปื่อยได้
อ่ะ
ไก่เหนียว
สุก
เอา
สุกแล้วบุเปยเตี้ย
เอาเด้
บ่อยาก
อะไรอ่ะ หมอมมาแล้วเนี่ย อืม เอา เอา
เดี๋ยวมันจะให้
เออ
ให้จะมาดำนะ
ไอ้อ่ะ เอากระติกมาใส่ลูกตุ๊บเลยใส่กระติกครับ
แจกแล้ว เราบุกอยู่
เนี่ย
จะให้
มือกลเนี่ยมือกล
ฮะ
จบสั่งกลไหม
เจ้าสั่งคนนะ
มือกล
เออ
อืม
อย่างก้นปีสามครับ
<laughs>
ถึงย่างเหนียวนี่นะ
ฮะ
ย่างทรงใต้ก็ทำปี
อืม
เออ
วันนี้ก็สงใต้เหร
ย่างเลยย่าง
เออย่างสงใต้อยู่เนี่ยเออ
เดี๋ยวจุนี่มาได้
โอ้โหกินก่อนอันละ เออกินก่อนอันนะเออ ซื้อหามัน
โอเค
นะทายอยู่นี่
เอ้ เนี่ยกูหน้า
ใส่มีครับใส่มี
สุดท้ายเนาะขั้นตอนสุดท้าย
เออ
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายล่ะ
กินนะ
อ๋อขั้นตอนสุดท้ายยังบ่ถึงเตื้อขั้นตอนสุดท้ายพักป้อมผมดองมัน
ขั้นตอนสุดท้ายต้องจิ้ม
เออ
นะ
เออขั้นตอนสุดท้ายต้องจิ้ม
พูดพูดทายสามเม็ดนะ เดี๋ยว
กินตับสดอ่ะ
มือมือมือสังหาร
มือสังหาร
ไปไทยลงเอาจืดกูลงเลยเออ
อืม
วันนี้จะว่า
เสียหมดเสียเส้นหมดเลยมัน
เที่ยงกับบอกเคยครบนะครับ เพราะว่าคนที่เราเนี่ย
อืม
ใช่อ่ะ อ่าลงอ่าโอเคโอเคอ่า
มันขี้เราชนบุรีเนี่ยไปคุยนะครับผม
อืม
ปรับปรุงแก้ไขเอาอีนะนี่นะ
อืมแซ่บพอแซ่บ นะ
ล้ำบ่
ล้ำมาทำหมูเนาะเออ
ล้ำกะลาบไก่ล้ำก็กินบ่ล้ำก็กิน
นะ
ถ้าบ่ล้ำมันจะลาบไก่
ถ้ามาทำไม่ได้ลาบไก่ฮะเป็นครับเออ
เออแม่นก็
เออ
รู้เมียขวายคนมันจะล้ำเลย
เออ
นะ
คนที่ใส่คนกันนะครับ
คนที่ได้คนนะ
ต้นหอมพับจี
อ่า
ยิงไก่กับยิงขี้ไส้เออ
เกือบสุดท้ายละเกือบสุดท้ายละ
เกือบละเกือบละ
อืม
อืม
กันลาบมีหมูเนี่ย
ตั้งแต่มาเตียงแล้วก็แล้วมันแล้วเด้นะ
โอกาสมันคว้าสองชั่วโมงก่อน
อืม
โอ้ยขอคนเดียวสองตัว
เอาไปรับได้เป็นคืน
เข้าครัวครับเข้าครัว
ผ่านเหงาฮะ
เออได้วันมาให้บอกคนมาเนี่ย
แค่ เอ้าไปไหนมา
หนีนอนมากะ
แล้วเรียบร้อยแล้ว
มานอนอ่ะ
บันทงละสองยกละอย่างนี้นะ ละสองยกละ
นี่ตัวหามละ
อ๋อ
อืม กะ
นี่ไงโอ้ยหนอ ยกออกถึงอันหน้า น้ำก็ได้แล้ว
จิ้มนะครับ
จริงๆลืมตักออกมาหน่อยลืมตักมาจิ้ม
จิ้มหำรอบครับ
เปื่อยเปื่อย
จิ้มสักคำ ตั้ง
ยิ้มเขาเนี่ย ยิ้มเขาเนี่ย รับลงรับเนี่ย
สำหรับสำหรับเขาได้เกียร์หำน้อยนะ
หมดแล้วกล้า
พริกหำน้อยเยอะ พริกหำน้อยเนาะเอาเอาน้อยพอแล้ว
เด้
ไทยเลย
เป็นเด้อ้าว
แซ่บหลาย
เฮียเลยครับเนี่ย
จางพริกอยู่กันนะ
อืมสุดยอด
จางพริกอยู่อีขอหน่อยอ่ะข้าจางพริก
แล้วเขายก
กดได้ได้ กดได้ได้
เดี๋ยวก่อนเอาไว้แค่
สุดท้ายนี่คือจิ้มครับ
เดี๋ยวมึงออกกูไหลไหวไอ้โอ้ย
ชง ชงมาชิมชงมาชิมโดยเฉพาะคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วย ยังไม่พอเนี่ย
นั่นแล้ว
มันต้องไปหันตีนึงนะที่ไปห้อง เขาบอกไป
ลบลบไปเนาะ
อืมเขาบอกไปหันตีแล้วมันจะไปที่ไหน ต้องไปอยู่เนี้ยเนี่ยอันนั้นแหละ โอ้ยเห็นมันจับไปอย่างนี้
มาแล้วอี
ที่มันย่างมันสูง
มาแล้วครบว่ะ
กันน่ะ
แต่เก็บกันนะ
เล่นเกียร์เอาแล้วครับเนี่ยกัน
มาแล้วมาแล้ว เก็บหมดเก็บ
กับกับเขาเห็นอะไรหมอ
เขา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 เนี่ย
อืม อืม
หมดเก็บแล้วหมดเก็บ หมดมีหมดหมดอยู่
อืม อืม
ไอ้เนี่ย ไปย่างไหนเนี่ย
มันแย่กัน
มาละ
ของเขา
ครับ
ได้ได้น้ำกันเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ลาบไก่กันแล้วละ
ไป
อ่า
เนี่ยลาบไก่ครับเรียบร้อยครับ
เหนียวมันเป็น
นี่ครับ
น้ำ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 ครับน้ำ
นะ
น้ำน้ำเย็นมาละ
อะไร
ขยับขยับ
เหล้าหัดใส่น้ำเปล่า
อันนี้คือ
ไก่ใต้น้ำครับ
เอามาใบเจ้าว่า
นี่ไก่ใต้น้ำ
มาใบ
ไปลองทำได้ครับดูในคลิปได้เลย สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้ง ครัวฮิมโต้ง
อ่าคอยโต้งอ่าครับ นะ
อืม